ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ ผมจะมา แนะนำระบบ คู่รักนะครับของเกมโยกัง ซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part 1กับ part 2 part 1เนี่ยจะเป็นระบบคู่รัก ส่วน part 2เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นระบบ แต่งงานนะครับ ซึ่งผมจะแยกกัน จะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ วิธีการวันนี้เดี๋ยวผมนำตัวละครของผมมา2ตัว ก็คือมิโกะกับโนโฮนะครับ คนที่จะแต่งงานก็ต้องเป็นต่างเพศกันนะครับ ต้องเป็นเพศชาย1ตัวเพศหญิง1ตัว ทีนี้เรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะไปถึงระบบแต่งงานได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องเป็นคู่รักกันก่อนนะครับ มันถึงจะแต่งได้ ทีนี้วันนี้เราก็มาดูในส่วนของ part ที่1ในส่วนของระบบคู่รักนะครับ ตัวละครจะต้องทำการขอสารภาพรักนะครับ โดยจะให้ตัวฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ได้นะครับ แต่วันนี้ ตัว ที่อยู่ใน หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นมิโกะ เดี๋ยวผมจะให้มิโกะเป็นฝ่ายขอนะครับ กด Ctrl A ขึ้นมานะครับ จากนั้น ให้เราคลิกที่ชื่อของตัวละครที่เราจะสารภาพรักนะครับ แล้วกด I love you ซึ่งอันนี้เราต้องคลิกเมาส์ขวานะครับปุ๊บ พอคลิกเสร็จมันจะขึ้นชื่อมาให้นะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นชื่อเราก็ใช้วิธีการพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไป แต่สมมุติถ้าเรา คลิกชื่อเขาไว้แล้วเนี่ย แล้วเรากด ตัวเนี้ย I love you ตัวเนี้ยปุ๊บ มันจะมีชื่อมาให้เลย แต่สมมุติถ้ามันไม่ขึ้นมันมีบางเคสไม่ขึ้นเดี๋ยว ผมลองดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ขึ้น ก็คือมันจะมีบางตัวเวลาเรากดบางครั้งมันไม่ขึ้นหรืออาจจะ คลิกใหม่แล้วก็กดใหม่ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์ จากนั้นกดตกลง มันก็จะขอ confirm เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเผยความในใจแก่ เอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือไม่ตกลงปุ๊บ พอเรากดขั้นตอนนี้ปุ๊บนะ อีกหน้าจอหนึ่ง เดี๋ยว ผมลอง swipe ดูดีได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อมันไม่ไป อีกหน้าจอหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะผมพยายามสวิปอยู่นี่อีกหน้าจอหนึ่ง จะขึ้นอย่างนี้ พอขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เลือก ไม่สนใจก็ได้หรือปฏิเสธไปเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะยอมรับกดปึ้ง มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเราเป็นคนรักของนามิแล้ว ตกลง ตกลงโอเค เสร็จทีนี้ พอเราเป็นคู่รักปุ๊บเนี่ยให้เรากด Ctrl B ขึ้นมานะครับ Ctrl B แล้วไปที่คู่รักคู่แต่งงาน มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเนี่ย1คน2คนเนี่ยเป็นคู่รักกันแล้วนะครับ ซึ่งสถานภาพมันก็จะเขียนว่าเป็นคู่รักนะครับ เสร็จทีนี้ตรงเนี้ยมันจะมีค่าความสัมพันธ์ระดับ10ทีนี้มันจะเชื่อมกับระบบแต่งงานก็คือ ระดับความรักเนี่ย มันจะไล่ตั้งแต่10 9 8 7 6 5 4 3 2 1จนถึง1 1นี่คือสูงสุด ซึ่ง ก่อนที่เราจะแต่งงานได้เนี่ย ค่าตรงเนี้ยมันจะต้องอยู่ในระดับที่4ขึ้นไปนะครับ ก็คือตั้งแต่4 3 2 1เนี่ยได้หมดเลย เราสามารถถึงจะสามารถไปแต่งงานได้นะครับถามว่าเราจะเพิ่มระดับ อันนี้ยังไงนะครับ ให้เราไปซื้อ กุหลาบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ ถ้าสมมุติเป็นเลเวลสูงๆที่เวลที่ราบได้แล้วอะไรเงี้ย แมปที่ราบรู้สึกจะมีขายเหมือนกันนะครับ ให้เราเคลื่อนย้ายไปตลาดเงิน อันนี้ช้านิดนึงนะครับเพราะว่า เปิดหลายจอตอนนี้มีบัฟตี้ผมก็เปิดเต็ม stream เลยเปิดหลายจอ ตัวหมอตัวพินตัวนูอะไรผมก็เวลอยู่นะครับ ทีนี้ จากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้ครับ เจลิน ซื้อ มันจะมี2แบบก็คือชมพูกับแดงชมพูเนี่ย50,000แดงเนี่ย60,000แดงจะแพงกว่าเพราะว่า มันเพิ่มค่าเสน่ห์ได้เยอะกว่านะครับ ผมจะซื้อมาแค่ดอกเดียวนะครับเอามาทดสอบ ซึ่งอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ ต้องซื้อต้อง2คน แต่โดยปกติถ้าเราไปเก็บเวลเนี่ย ซื้อดองไว้เลย200อันจะได้ไม่ต้องไปมากันบ่อยนะครับ แต่เหมือนอย่างตัวผมเนี่ยอันนี้มาทดสอบให้ดูเฉยๆก็เลยซื้อแค่อันเดียวนะครับ จากนั้น วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ก็คือคลิกที่ชื่อคู่รักเราใช่ไหมแล้วคลิกขวาที่กุหลาบ มันก็จะ confirm เราอีกครั้งหนึ่งว่าจะยืนยันไหม แล้วกดตกลง กดตกลงเสร็จทีนี้ เดี๋ยวผมจะสลับไปหน้าจอหนึ่ง ตอนนี้ผมสลับมาหน้าจอมิโกะแล้ว พอฝ่ายโนโฮส่งมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงเนี้ยของขวัญมาถึงแล้วนะครับให้กดปุ๊บ แล้วก็กดตกลงปุ๊บจะเป็นการรับ buff นะครับ นี่ตัวมิโกะก็จะได้ buff ซึ่ง buff อันนี้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง buff เนี่ยคือถ้าเป็นระดับ10อ่ะ มันจะได้เลือด50ถ้าเป็นระดับ9ก็จะได้เลือดอีก50ระดับ8ก็จะได้อีก50แต่ว่าไอ้ buff ที่มันเพิ่มเนี่ยมันจะทบกันมาเรื่อยๆนะครับสมมตินะตอนนี้เราอยู่ระดับ8ใช่ไหม ถ้าเราส่งดอกไม้ปุ๊บเนี่ยมันจะได้เลือด150เพราะว่ามันทบมา3ครั้งก็คือ50จากระดับ10กับ50จากระดับ9แล้วก็50ระดับ8ทบกัน3รอบก็จะเป็นเลือด150เสร็จทีนี้ถ้าสมมุติเรายาวไปจนถึงเลเวล1สมมุติเราอยู่ในระดับ1ปุ๊บเนี่ย มันจะได้พลังชีวิตทั้งหมด150พลังโจมตีอีก15พลังป้องกันอีก15แล้วก็ปราณอีก1หน่วย นอกเหนือจากนี้มันจะมี ค่าประสบการณ์ด้วย EXP อีก 5% นะครับ เสร็จทีนี้ มันจะมีช่วงเวลาที่เหมือนเวลาเราส่งอย่างเงี้ย ไอ้นี่คือ1เท่านะครับ1เท่าไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไอ้ที่เลือด150พลังโจมตี15พลังป้องกัน15เนี่ย ไอ้นี่คือ1เท่าแต่มันจะมีช่วงเวลาที่บางช่วงไอ้นี้เขาจะสุ่ม บางครั้งเราส่งปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคูณ2นั่นหมายความว่า ถ้าคูณ2มันก็จะกลายเป็นเลือด300พลังโจมตี30พลังป้องกัน30แล้วก็ปราณอีก2หน่วยแล้วก็ EXP อีก 10% นะครับ อันนี้ในกรณีที่มันคูณ2ให้นะครับ แต่ทีนี้เรามีทางที่ง่ายกว่านั้น โดยที่ไม่ต้องมานั่งกดเองนะครับ วิธีการก็คือให้เรา กล่อง ต้องใช้กล่องตอนนี้ผมไม่ได้บอทละเดี๋ยว ต้องกลับไปหมู่บ้านอยู่ดี แป๊บหนึ่ง มันต้องใช้กล่องบอทนะครับ ซื้อมาก่อน ตรงหัวข้อคู่รักตรงนี้นะครับให้เราติ๊กถูก โอ้ยเดี๋ยวทำไมติ๊กถูกไม่ได้ แป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้นหรือมันแหลก น่าจะแหลก อ้าวอันนี้ติ๊กได้นี่หว่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อ๋อมันต้องใช้กล่องอันนู้นด้วยเหรอ อาจจะต้องใช้กล่องอันนู้นหรือเปล่า อ๋อนี่ไง ลืมไป โทษทีโทษที มันจะติ๊กได้แล้วเราต้องซื้อไอ้นี้ด้วยนะ เมื่อกี้ผมลืมวิญญาณคนรัก200,000เอามาใส่ในกล่องแล้วติ๊กถูกปุ๊บไอ้ถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วเราไปเวลด้วยกันอ่ะมันจะส่งให้อัตโนมัตินะครับแต่ คนที่เป็นคู่รักเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่เดียวกันนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยอย่าให้ห่างมากเนี่ยเหมือนยืนตรงเนี้ยเต็มที่ก็เนี่ยสักประมาณตรงเนี้ยอย่าให้เกินเพราะว่ามันจะส่งกันไม่ถึง แล้ว การที่เราเวลกันคนละที่เนี่ยเหมือนอันนี้เวลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ อีกตัวเราคู่รักเราไปเวลที่อื่นอย่างเงี้ยอยู่ไกลๆเนี่ยไอระดับความสัมพันธ์เนี่ย มันจะลดลงด้วยนะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือทำยังไงก็ได้ให้ได้เวลด้วยกันนะครับมันจะดีที่สุด มันจะได้ส่งดอกไม้ให้กันได้ด้วยเพื่อเพิ่ม ระดับความรักได้ด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติอยู่คนละตี้นอกเหนือจากส่งให้กันไม่ได้แล้ว มันก็ยังลดด้วยยกเว้นกรณีที่ว่าเราเข้ามาเล่นตัวเดียวแต่คู่รักเราไม่ได้ on เข้ามา ไม่ได้ on เกมเข้ามาอย่างเงี้ยไอ้ถ้าแบบเนี้ยมันไม่ลดนะครับ แต่ถ้าเหมือน on เข้ามาเล่นปุ๊บแต่อยู่กันคนละที่อย่างเงี้ยลด เสร็จทีนี้ ยังมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวผมนึกก่อน เดี๋ยวนะผมดูก่อน ว่ามีอะไรที่ต้องพูดอีกบ้าง แล้วก็การปาร์ตี้เหมือนกันสมมุติถ้าเราตี้กับ คู่รักเราแค่2คนอ่ะไม่มีคนอื่นเข้ามาสมมุติเราตีกันแค่2คนแล้วตีกัน2คนเนี่ย ส่งกุหลาบเนี่ยมันจะได้ ไอ้ค่าเสน่หาเนี่ยเพิ่มขึ้น2เท่านะครับนั่นหมายความว่า มันจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะอันนี้ไวขึ้น เดี๋ยว ไอ้ค่าตรงเนี้ยมันจะเพิ่มไวขึ้นนะครับในกรณีที่เราตีกันแค่2คนแล้วเวลด้วยกันแค่2คนแต่ถ้ามีคน อื่นมาตีด้วยเนี่ยมันจะเหลือแค่ 1.8 เท่านะครับ 1.8 เท่า ก็จะลดลงมานิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้ระบบคู่รัก ซึ่งพอถึงระดับ4ปุ๊บแล้วเราก็ไปแต่งงานกันเดี๋ยวพอระบบแต่งงานมันจะมีเรื่องแหวนเรื่องอะไรเข้ามาอีก นะครับที่สามารถว้ามาหากันได้ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งไอตัวนี้ผมเดี๋ยวตอนระบบแต่งงานเดี๋ยวผมจะเอาตัวหมอกับพินผมที่แต่งกันอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ที่แต่งกันที่กำลังจะแต่งกันอ่ะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนในสองตัวนี้ก็คือเอามาทดสอบในเรื่องของการขอ ระบบคู่รักเฉยๆนะครับ เพราะว่าไอตัวพินกับตัวหมอเนี่ยตัวนู้นคือ ขอกันไปแล้วขอคู่รักกันไปแล้ว เพราะฉะนั้น ก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้ดูไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาตัวใหม่ เข้ามาทำให้ดู ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมีอะไรสอบถามก็ คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยว ผมขอดูอีกนิดนึงว่า มีอะไรอีกบ้างที่ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในส่วนของกุหลาบแดงกับชมพูอ่ะ เวลาเราส่งอ่ะไอ้ค่าเสน่หาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น100เท่ากันนะครับ แต่ค่าความสนใจเนี่ย กุหลาบแดงจะได้เยอะกว่า ค่าความสนใจถ้าเป็นกุหลาบชมพูเนี่ยจะได้แค่3แต่ถ้ากุหลาบแดงได้7ก็แนะนำให้เอากุหลาบแดงนะครับ เป็นหลักโอเค เดี๋ยวนะผมขอดู ฟังก์ชันอื่นหน่อย สักครู่ อ้อและอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ต้องพูด บางคนอาจจะแบบเอ้ย ถ้าส่งปุ๊บได้ค่าเสน่ห์งั้นเราส่งกุหลาบรัวๆรัวๆรัวๆเลยได้ไหม คือผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับคือในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยมันมีจำกัดอยู่ ในหนึ่งวันเนี่ยมันมีจำกัดอยู่ว่าคุณสามารถส่งได้เท่าไหร่ นะครับถ้าสมมติคุณส่งเกิน มันจะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรนะ เป็นระบบ คู่รักเกิดความรำคาญ เขาบอกว่าถ้าส่งเยอะเกินเนี่ย สามารถสร้างความรำคาญให้กับคู่รักได้ค่าเสน่หาตรงเนี้ย มันก็จะลดลงแทนที่จะเพิ่มกลายเป็นลด เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้คุณใช้กล่อง เพราะกล่องเนี่ยมันจะส่งให้เราอัตโนมัติ แล้วพอมันสุดวันปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้แค่นั้นเต็มแม็กของแต่ละวันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพะวงเว้ยฉันส่งน้อยไปหรือเปล่าหรือส่งเยอะไปหรือเปล่า แล้วก็อีกข้อนึง ที่ต้องแจ้งเพิ่มก็คือไอ้บัฟเนี่ย ไอ้บัฟที่ส่งให้ตัวเมื่อกี้ มันอยู่ได้30นาทีนะครับบัฟจากดอกกุหลาบเนี่ย มันอยู่ได้30นาที ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาตัวโน้นมา สักครู่ แล้วก็เหมือนว่า buff เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราส่งใช่ไหม สังเกตว่าเมื่อกี้เรารับ buff มาแล้วแต่ว่ามันหายไป คือเหมือนกับว่าเวลาคู่รักแบบเปลี่ยน map หรือเปลี่ยนอะไรเหมือนเมื่อกี้เราออกมาจากตลาดเงินเนี่ย เวลาโยกย้าย map โยกย้ายอะไรเนี่ย buff เนี่ยมันจะหายเราต้องส่งกันใหม่นะครับ ใช่ โอเค2ข้อเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรเพิ่มอีกบ้าง ไอ้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ไอ้ buff อะพอมันเปลี่ยน map มันจะหายใช่ไหม อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าย้ายไป map อื่นเนี่ย มันจะหายไหมแต่ว่า เหมือนเราออกมาจากถ้าสมมติเราเปลี่ยน channel หรือออกเกมอย่างเงี้ยหาย แต่เหมือนกับตลาดเงินอะ warp มาแนวปกติซึ่งตลาดเงินนะมันรวมอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าการสวิปเข้าออกตลาดเงินน่ะ มันน่าจะมีสถานะคล้ายๆกับการเปลี่ยน channel สถานะมันจะประมาณนั้นแต่ถ้าเหมือนเรา warp ไป map อื่นเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่หาย เดี๋ยวผม test ก่อน เดี๋ยวไปนี่ก็ได้ไปปาใต้ก็ได้ สักครู่สักครู่ โอเค สลับจอมาโนโฮ โนโฮ เอ้ยไม่ใช่ยังไม่เปลี่ยนมันต้องเซียน2โนโฮ เน้นใต้แล้วกัน สักครู่ เมื่อกี้ตอนสลับจอผมมึนนิดนึงเพราะว่าผมเปิดอยู่หลาย จอไง มันไปออกจออื่น สรุปเนี่ยไม่หายนะครับก็คือถ้าเป็น map อยู่ใน channel เดียวกันเนี่ยมันจะยังไม่หาย แต่ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยน channel หรือออกเกมไอ้เนี่ยจะหาย แล้วก็ถ้าเข้าตลาดเงิน ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้เคลียร์นะครับเดี๋ยว ผมจะลองไปเข้าตลาดเงินอีกรอบหนึ่ง ดูว่ามันหายจริงไหม แต่เมื่อกี้ตอนเราออกมาเราส่งให้กันปุ๊บแล้วก็มันก็หายไปเลย เพราะบัฟเนี่ยมันอยู่ตั้ง30 นาทีมันไม่น่าจะหายเร็วขนาดนั้น นะครับ เดี๋ยวซื้อยันก่อน เดี๋ยววาร์ปไปดูซิ หายจริงด้วย เนี่ยก็คือถ้าสมมติเข้าตลาดเงินเนี่ยบัฟหายนะครับเปลี่ยน channel หายออกเกมหาย เพราะฉะนั้น สมมุติถ้าใครจะมาลง war ก็เข้าตลาดเงินมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งดอกกุหลาบกันใน war นะครับ เพราะเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนฉากเปลี่ยน map เปลี่ยนอะไรเนี่ย บางทีมันหลุดมันหายนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคน่าจะครบแล้วน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ โอเคครับผมก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับเกี่ยวกับระบบคู่รักเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันในส่วนของระบบ แต่งงานนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวหมอกับพินมานะครับรู้สึกตอนนี้จะระดับ 5 แล้วระดับ 5 แล้วเดี๋ยว ไม่วันนี้เย็นๆก็ พรุ่งนี้นะครับน่าจะระดับ 4 ก็เดี๋ยวจะแต่งเลยนะครับ ซึ่งระบบแต่งงานก็จะมี เรื่องของแหวนเรื่องของอะไรที่ว่าผ่ากันได้เรื่องของชื่อที่อยู่บน ชื่อคู่รักที่อยู่บนชื่อเรานะครับอะไรเงี้ยอีกหลายอย่าง นะครับผมก็เลยทำเป็นคลิปแยกกันนะครับคู่รักอันหนึ่งแต่งงานอันหนึ่ง โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ